สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันสบายวันนี้เบียร์จะพาเพื่อนๆมาเอาเม็ดแตงโมกับเม็ดเมลอนนะคะ ลงถาดเพาะนะคะ แต่ว่าเราก็มีเทคนิคดีๆมาฝากนะคะ ก่อนที่เราจะนำเมล็ดลงถาดเพาะนั้น เราก็จะเอาไปใส่กล่องทัปเปอร์แวร์ที่เราใส่เช็ดชู่ชุ่มน้ำไว้แล้วเทน้ำออกนะคะ แล้วเราก็จะทำการปิดเอาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ให้สนิทนะคะ สักคืนสองคืนก็ได้ค่ะ อันนี้ยากรากมันเริ่มยาวแล้วที่จริงอะลงถาดเมื่อเช้าอะกำลังสวย ตอนนี้บางคนเขาก็ให้แช่น้ำอุ่นก่อนแต่สำหรับเบียร์มีเทคนิคที่ง่ายกว่านั้นคือใส่เม็ดไปเลยนะคะ1คืนแล้วพอตอนเช้า ก็พอมันมีแสงแดดอุ่นๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ปิดฝา เราก็เอาไปวางไว้ตรงที่มันมีแดดไม่ต้องแรงมากนะคะ สัก2ชั่วโมงก็ได้นะคะ ช่วงเช้าคือแบบใต้ร่มไม้พอมีแดดแบบลำไรลำไรนะคะ มันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นในกล่องนะคะ แล้วมันก็จะเป็นการกระตุ้นรากแบบหนึ่งนะคะ ก็ทำให้เมล็ดที่เขาเรียกว่ารากงอกออกช้าเนี่ยงอกได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเบียร์ก็ลองทำวิธีนี้มาหลายรอบแล้ว แล้วบางทีเราไปเจอช่วงที่อากาศหนาวพอดีอย่างเงี้ยค่ะ เมล็ดเขาก็จะออกจากเมล็ดค่อนข้างยากนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็คือตากแดดอาจจะนานหน่อยนะคะ แต่ว่าขอเป็นแดดลำไร เพราะว่าถ้าเราลืมเก็บแล้วเราไปตากแดดแรงเลยอย่างเงี้ยเมล็ดก็อาจจะมีการสุกน้ำได้นะคะ ก็ระวังนิดนึง ให้ มันลำไรนะคะ หลังจากนั้น ถาดเพาะเบียร์ก็สมบุกสมบันมากเลย <laughs> ทำการ ทำหลุมค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะปักป้ายชื่อด้วยนะว่า เป็นอะไร แต่ว่าที่จริงอะลักษณะใบมันออกมาเราก็รู้แหละ แต่ว่า ปักวันที่เฉยๆก็ได้ ถ้าแบบ เก่งแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเมลอนลงก่อนนะคะ เมลอนของเราครั้งนี้เราจะเป็นจันฉายนะคะ ชอบกินจันฉายค่ะ ก็เลยปลูกจันฉาย ส่วนเมลอนญี่ปุ่นมาทำอินทรีย์แล้วมันทำหวานยากนะคะ ก็ ขอให้เก่งกว่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่ากินยังไงก็ยังชอบจันฉายอยู่นะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ ใช้ ฟอร์เซปนะคะ นี่ อุ้ย นี่ คีบขึ้นมา ถ้าไม่ถือมือถือมันจะคีบง่ายกว่านี้ค่ะ เพราะว่าตาเบียร์ ก็ไม่รู้จะดูทางไหนโฟกัสไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ นี่ดูทั้งในมือถือดูทั้งในจอเลยนะคะลงไปแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ ทำการกลบนะคะนี่นิดนึง ให้มันโผล่มานิดนึงก็ได้ค่ะนี่ ก็จะทำงานยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า กะระยะสายตาไม่ถูกเลย <laughs> ลงไประดับนี้นะคะ นี่โอเค อีกอันนึงก็ได้ เอาลักยาว เพื่อนๆจะได้แบบชัดเจนนะ ค่อยๆระวังอย่าให้รากเขาขาดหรือหักนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องทำแบบด้วยความระมัดระวัง ถ้าเรา นี่ พยายามจับไป เพราะว่ายังไงช่องมันก็ยาวกว่ารากนะคะ แล้วก็อย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวรากเขาหัก แค่เอาแบบ กบๆไว้นิดเดียวพอนะคะ ก็ส่วนเป็นแตงโม แตงโมก็เหมือนกันนี้จะเป็นแตงโมส้มนะคะเดี๋ยวเบียร์ลองให้ดู เดี๋ยวเบียร์จะเอาขึ้น ลองทำให้ดูเหมือนกัน แตงโมก็ลงลักษณะเดียวกันเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แค่นี้เองอาจจะแบบให้มันเหลือ ปลายเมล็ดขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือว่าจะกบให้มิดพอดีเลยก็ได้ ก็ ไม่มีปัญหา ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อนเพราะว่ายังไม่สุดแถว โอเค ก็โดยประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ เมล็ดเขาออกใบแล้วนะคะ อันนี้ก็พามาอัปเดตแตงโมกับเมลอนนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว 7 วันหลังจากที่เราเพาะเมล็ดนะคะ นี่จะเป็นแตงโม เมลอนจะไม่ค่อย อันนี้ที่รากงอกแล้ว แล้วเราเอามาเสียบไว้ในถาดเพาะก็คือจะได้ประมาณนี้ แต่ว่าทางโซนทางนี้ค่ะ คือรากเขายังไม่งอก แต่ว่าเบียร์ไม่ขี้เกียจรอแล้วเบียร์ก็เลยเอามาเสียบไว้เลย ก็ปรากฏว่าก็ขึ้นไม่ค่อยดีนะคะ อัตราการเมล็ดงอกไม่ค่อยดีนะคะ มางอกที่หลังด้วย แล้วก็มีไม่งอกด้วย อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะคะ นี่เขาก็จะโตค่อนข้างที่จะเสมอ เพราะว่าก็รากมันออกแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็ ฝั่งแกแตงโม อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด ฮอกไกโดนะคะ ข้าวโพดทานสด อันนี้ก็ลงถาดเลย โชคดีงวดนี้ไม่มีหนูมาแทะ แล้วก็แต่อัตราการงอกของเมล็ดก็ เกินครึ่งนะคะ สักประมาณ 70% อยู่นะคะ อันนี้ไม่ได้สาธิตการเพาะให้ดูแค่เอาเมล็ด ลงไปเลย แล้วก็กลบดินปกตินะคะ ก็จะมีที่เราสาธิตให้ดูวันนั้นก็จะมีแค่เป็นแตงโมกับเมลอนนะคะ นี่ น้องก็จะเท่าๆกัน ก็ 15 วันก็ลงปลูกได้แล้วค่ะ หรือว่า เดี๋ยวให้มันสังเกตดูก็คือ อันนี้คือเป็นใบเลี้ยงใช่ไหมคะ เนี่ยใบเลี้ยง เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มมีใบจริงขึ้นมา เนี่ย ตุ่มตรงนี้คือใบจริงนะคะ ให้ใบจริงเขาแข็งแรงก่อน เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือที่เห็นนี่จะเป็นใบเลี้ยง ใบเลี้ยงหมดเลยนะคะ นี่ บางอันก็ยังไม่ได้ออกนี้ เราก็บางทีถ้าเขาใกล้หลุดแล้วเราก็ช่วยน้องบ้างก็ได้ นี่ก็ ช่วยเขานิดนึง เขาก็จะได้ แผ่รับแสงแดดได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ นี่เมลอนก็เมล็ดได้มาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ดูจากต้นพันธุ์ที่ออกมาก็มี มันกระด้างกระด่าง แล้วก็แมลงก็ เนี่ยเมล็ดเขาไม่สมบูรณ์เขาเลยออกมาประมาณอย่างนี้ด้วยแหละ เนี่ยแล้วก็แมลงก็ลงแล้ว แมลงก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ก็กัดคอหักเลย <laughs> เสียดายต้นนี้สมบูรณ์แข็งแรงด้วย กัดคอหักไปเลยนะคะแมลง ค่ะมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็เอาผักมาก้าแดด โดยประมาณนั้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ